จะเป็นจมเป็นไห้เว้ยจังก้าวอยู่เฮือน
อิหยัง
ว้าจมไห้จมขาบจมจมนี้ไปเที่ยวตรงนี้ว่า จมไห้ดีตายมาให้
เอ้าข้อยก็คือกันตัวสิไปหยังก็ไปนำกันอยู่แหม
ได้สั่งเนาะ
มันน่าเจ้าก็ผ่อนๆลงตัวผ่อนๆไว้ตัว
โอ้ยน่ารำคาญชิบหายเป็นแม่ยามยิ่งนี่
จะไปดูได้แม่เว้ย
ชิบหายจมเป็นตายมันไห้
ก็ธรรมดานะเนาะ ไผก็สิคือกันตัว อดเอาแหละ แม่นบ่ซั่น
ชิบหายเลย
เออ <laughs> เอาอีกอย่าบอกว่าแรงเฮา
<laughs>
อ่ะ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
จะได้ครับ
เอา
ขอขวดนะครับ
ยังก็
ขวดครับขวดแล้ว
โอ
อะไรอ่ะ
้ เอาขวดไปขาย
ครับเอาไปก็ได้เงินกินข้าวนะครับ
โอ้ เอาให้รถเอาให้เขารถ
เอาสิเนาะ
ให้มันรถ
ครับ
มาเสียมาทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ โอ้ หาขวดไปขายได้หลายเลยตัวนั้น
อะไร
เห็นบ่เขาทำมาหากินน่ะเห็นตัวอย่างเขาบ่นั่น
เออจะได้ครับ
ฮะ
มีเงินจัก20 บาทบ่
เอา
ก็ได้ค่ากับข้าวแลงนะครับผม
เอา
มีบ่
หอยมีย้อนแล้วบ่ได้กินข้าวบ่ละ
ตอนนี้กินอยู่ครับ
โอ้บ่ได้กินข้าว
ครับผม
อันสูบยาอยู่บ่
ผมเหรอครับ
เออ
บ่สูบครับผม
เอา
บ่สูบยา
ก็ดีแต่ว่า
ครับ
กินเหล้าอยู่บ่
เราบ่กินครับแนวบ่ดี
โอ้แนวบ่ดี
ครับ
ไปหาเล่นหาเที่ยวไปเที่ยวคาราโอเกะมีผู้แสบผู้สาวอยู่บ่
แห้งแล้วเลยครับซุ่มอบายมุขนี่ครับ
โอ้ดีเลยเนาะ
โอ้บ่เข้าใจเนาะ
ครับ
ก็ซั่นไปเฮือนเฮาไป
ไปยังครับ
นี่เขาไปเฮือนเฮานี่เฮาใส่ตัว500เลย
ไปยังบ่
อ๋อเฮาสิ พาตัวไปให้เมียเฮาเบิ่งนี่นะ ว่าพวกบ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่หาเล่นหาเที่ยว สภาพมันเป็นจังไดนี่นะ
ไปเฮือนเฮานำ
นั่นบ่เฮ้ย
แม่น
นั่นแหละไปบ่
จะพาไปเว้ย
เอา
เดี๋ยวบ่ถึง500
บ่บ่ซาบาทบ่บ่นี่ เอา เป็นจังไดล่ะบัดนี้ฮะ
ท่านไป จังกาวอยู่เฮือนเมืองข้าวกันนะเว้ย
พาไปเฮือนบ่ เออไปพาไปให้เมียเจ้าเบิ่งดูไป พวกบ่กินเหล้าบ่สูบยาพวกบ่หาเล่นหาเที่ยวนี่มันเป็นจังไดชีวิตมันน่ะ